คนยกเว้นหนึ่งดาว
หืม ใครหนึ่งดาววะ
สองคนเลย
พี่แบ๊กไง
ใช่เหรอ
กับกับโอเออได้พี่แบ๊กกับพี่เขา
อันนี้เหมือนเดิมขอแบบ ตำแหน่งที่ตัวเองถนัดที่สุดก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์พิมพ์อายุตัวเองในในแชททีมหน่อยดิอยากรู้จังเลย ทุกคนเลยอ่ะ
พี่
หิวอย่าหลอกตัวเองเออจริง
ก็รู้แล้วไม่ต้องถามไหม
โอเค
มาพ่อง
ให้พี่ทำไม
คุยเยอะสุดใช่ไหมนะ
ป้าอิ๋ว
พี่จุ๋มพี่จุ๋มสิบเก้า
กูไม่น่าเกิดหลัง
ภูมิใจอ่ะ
ไม่น่าเกิดก่อนเลย เสียใจ
เกิดก่อนแก่ก่อน
พี่จุ๋มมีคน
จุ๋มมันแก่แล้ว
แบงค์เขาซ้อมทีมเฮ้ยไม่ได้วอลแคนเขาซ้อมทีมฮัลโหล
เออเล่นแบบนี้รู้สึกดีมากเลยชิบิอ่ะ
รู้สึกผิด
พี่มูจิอ่ะ
อีไตคิมุจิมากเลยแบบโอ้โห
รู้สึกผิดว่ะ
แบบพี่ลี่
รู้สึกผิด
พี่ลี่
เกิดไปแก่
เอากงเลี้ยงทาตูดกันไหม
อะไรนะ
กงเลี้ยงทาตูด
อะไรนะเดี๋ยว
ตูดที่จะได้เนียนๆใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจับต้องมากเลย
ก็ดูเขาดิ
อยากอยู่บ้านอ่ะถ้าอยู่บ้านนะ
จบไปสองตาก็ได้กินข้าวหมดแล้ว
แผ่ว แฟนกูเป็นไรวะเนี่ยแฟนกูเป็นใครนักหนาวหนาวเนี่ย
แก๊สอะใครแก๊ส ลืมเปลี่ยนอะไร
จีบได้ปะ ก๊อตก๊อตพี่ตัง
ลืมเปลี่ยนอะไร
เหมือนเดิมอันเนี้ยขอตำแหน่งที่ตัวเองถนัดก่อน
กูเมียที่บ้านพี่อะ
แถวห้องลับอะห้องลับอะ
อ่าถนัดถนัดตรงไหนไปอยู่ตรงนั้นเลย
มีการ discredit ด้วย แบบกะจะเนียนๆหาเมียเนี่ยเอาพี่ลูกพี่ที่บ้าน
อะไรเมื่อกี้ใครบอกใครจะเอาอะไรพี่
พี่น็อตผมต้องการร้อยห้าสิบพี่จริงๆนะ
พี่น็อตไหนของคนไม่เกินหนูอ่ะ
สมมุติถนัดบีบนหมดก็อยู่บีบนไม่ให้หมดเลยนะ
ให้ร้อยทูโอ้โห
เออขออยู่แบบตำแหน่งที่ตัวเองถนัดเลยอยากรู้เหมือนกัน
อ่าใครเล่นอัพใครเล่นอัพดูแท่นเดี๋ยวซับแท่นให้เดี๋ยวซับแท่นให้ฮัลโหล
ไม่ไม่ขอตำแหน่งที่ตัวเองถนัดเลยจะได้จัดแผนให้ไง
แต่มันจัดให้
อยู่ตรงนี้
เออขอแค่เล่นแพ้ไปปล่อยไปขอให้อยู่ตำแหน่งที่ตัวเองถนัดอะอยากรู้เฉย
ดีเลยเรียกมาแต่มัวแต่ดู
อ้อมุมนี้ได้ปะ แล้วก็มุมนี้
วิ่งระเบิดไม่ทัน
อ่าได้เอาที่ตัวเองถนัดเลย
เวลามันมา
อ่าชอบอยู่ตรงไหนอยู่อยู่ไปเลย
เอ๊ะประมาณไหนไม่ได้ยิน
ชื่อพี่อิ๋วบัง มันบัง
อะไร
บน
ใครเบาวะ
ล่าสุดตัวหนึ่งโดนระเบิดตัวหนึ่ง
โดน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 เหมือนกันเนี่ย
ถึงก็ตายแล้ว
บุกมาแล้วบุกมาแล้วโอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่งโอ้โหแฟดโอ้โห
เฮ้ยแฟดแฟดแฟด
ตรงไหนลูดของด้วยนะ
นอนใจร้ายอ่ะ
บนบนหนึ่งอะสอง
โอ้โหบอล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 หลุด
ยังไม่หลุด
โอ้โหบนบนบนเข้าบนเข้า
ยกยกไอ้ยก
โอ้โหยกพี่พี่น็อตซ้อมทีม
หลังหลังมีสามแยกสามแยก
ใครเรียกวะ
สามแยก
ตัวหนึ่ง
สามแยกตัวท้ายสามแยกตัวท้าย
สองตัวสองตัวดิ
ไม่มันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัว
เหนื่อย
เหลือร้อยสิบสี่ตายแรกกูก็ตายเลยงานนี้
พี่แบ๊กจะเล่นนักกีตาร์ไหม
ต่อดิ
อ้าวพี่แบ๊กอยู่ไหนอะ
แต่พี่น็อตว่ะ
ไอ้ไอ้โมไม่ดู
ไม่ทำตามสัญญาเลยว่ะ
โมโมระเบิด
สัญญาอะไร
นั่นระเบิด
ขอจะให้ก็ไม่ให้
ก็จะให้ไงแต่ปากดีก็เลยไม่
เออ
ไม่ได้แดกอุ้ย
ดกดกดกอ่ะพี่แนะนำตำแหน่งไปยืนตรงนู้นเลยไปตรงนั้น
ขอคอยส่องว่ามันเออแล้วพี่แล้วพี่
โมถ้ามันดันมาบอกพี่แล้วนะพี่จะได้ดอกปาก
พี่ตุ๋นไปไหน
อยู่ไปเลยถนัดตรงไหนอยู่ไปเลย
เหมือนมันจะเข้านะเว้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าบน
ยาวตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่ง
เอไก
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ยาว
พี่ตุ๋มกลับมา
โอเค
ยาวยาว
อ่ะเดี๋ยวดูให้
ดักยาว
บนเข้าไปหมดยังวะ
ยังยังยังพี่แบ๊กดูอยู่พี่แบ๊กเหลือสิบ
แท่นมาแล้ว
สวยฮะพี่อิ๋ว
บนตัวท้ายเอาป่าวะ
แท่นตัวหนึ่ง
โดนเลยโดนเลย
เย้
ทำไมที่เอสห้องนี้มันเยอะจังเว้ย
เศร้าใจ
เหมือนแรก
โดนพี่น็อตทิ้งละเขามีคนที่ดีกว่า
ขอเปลี่ยนจุดนะขออยู่ขออยู่บ้าน
เศร้าที่หาย
รู้สึกดีบนไม่โอเลยไม่รู้
ได้ได้เปลี่ยนเลยน้ำบอย
เป็นอะไรของเองเนี่ยหยก
เปล่า
นั่นอีเหี้ยปลาเอ้ยเอ
อะไรกับเด็กไม่วันคืนอย่างหนูล่ะ
โอ้โห
เป็นเฮียอะไรกูเนี่ย
แค่ลงเหรอ
เอ้ยไม่ได้ถูกร้อยเดียวร้อยเดียวกูนี่อย่าเป็นคนบ้า
เปลี่ยนที่ก็ได้ไม่บอกเดี๋ยวเอาคลิปดูให้
แต่ถนัดใช่ไหมคือไม่ถูกโฉลกแต่ถนัดใช่ป่ะแท่นอ่ะ
ใช่ใช่โมโมอ่ะโมจิอ่ะไออีดอก
ถนัดไหม
โมไม่ถนัด
เฮ้ยเอ๊ะ
เอ้าไม่หนัดแล้วไปคุมทำไมอ่ะ
โมโมถนัดตรงไหนถนัดตรงไหนบอกเลย
คือหมายถึงถนัดตรงไหนให้ไปอยู่นั้นก่อนไงอยากรู้เฉยอยากรู้คนเฉยว่าชอบเล่นตรงไหนกัน
ถนัดบนอ่ะ
โอ้โหแฟดเท่
มีใครดูแท่นแทนโมได้ไหมอ่ะ
คืออันนี้ยังไม่รู้จักยังไม่รู้จักชื่ออะไรกันเลยไงก็เลยอยากอยากเอาตัวละครเนี่ยไปอยู่จุดนั้นเฉยๆไงจะได้รู้
อ๋ออยู่
ท้ายอยู่เอ
เอลึกมา
เอ เอลึกเออดูให้ดูให้เขาหน่อย
นี่ไงกูว่าแล้วหน้าเด้
อุ้ยมีแอบ
ถือไว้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 ก่อนแต่
อะไร
นี่
อย่าอย่าแวบอย่าแวบมันมันอย่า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 ลุก
แพ้เจ็บนะ
อย่าลุกนะอย่าลุกนะแค่เหลือแปดนะพี่
เอาเลยลุก
เผือกอย่าพึ่ง
อย่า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 ลูกอย่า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 ให้มันเดินมาใกล้ๆ
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
โดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยนะ
เดี๋ยวหมด
เหลือหกโอ้ยบ้า
เสียงหลุดไงเวลาเดินฟันมีดอย่างเงี้ยเสียงก็หลุดแล้ว
เลยว่าให้ลุกเลยลุกเลย
โหหรอ
กูตื่นเต้น
จิ๋วพี่ดูแท่นให้
ที่หนูบอกว่าลุกเลยอ่ะคือมุมมันหลบไม่ได้แล้วไงมุมมันเดินออกมาไกลไง
อยู่ คือถ้าจะคุมแท่นการระเบิดสูตรก็คืออยู่ตรงบันไดอ่ะเอออยู่ตรงบันไดอย่างนั้นอ่ะระเบิดสูตรมาเราจะได้รู้ไงเนี่ยนะระเบิดระเบิดสูตรมาเราจะได้หลบได้
ได้เลยจัดไป
บนระเบิดสูตรเยอะ
บ้าเลย
ใช่ระเบิดสูตรเยอะแท่นอ่ะต้องระวัง
เยอะ
ต้องอยู่ตรงบันไดเอาไว้ ถ้าคิดว่าไม่มีระเบิดแล้วก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนก็ได้
เป็นโรคคะจะนอนนะอ่าฮะ
มันยาวจริงๆใช่ไหมยาวมียาวมี
ยามียามีกาเปอร์
ไม่ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไป
ใจเย็นหยก
ฮะส่งไงวะ
ขึ้นมาขึ้นไปอยู่ข้างบนไปขึ้นสามแยกแล้ว
บนบนลงบันไดตัวหนึ่ง
โอ้โหแฟด
อ้าว
อ้าวโดนเฉยเนี่ย
พี่แบงค์
เอ้ยยาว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 มีโอ้ตายแล้วบนบนเจ็บหนัก
สามแยกเก็บอยู่สามแยกโดนเลยพี่ยูโดนเลยโดนเลยสวยฮะ
จะเห็นปะวะ
ใครโดน
บนบน
บนบนเจ็บหนักช่วยพี่บนหน่อย
ห้องลับเข้าแล้ว
ตก
บนสองไง
เงียบนะเงียบเงียบเงียบ
เข้าบีเข้าบี
เบาๆก่อน
โอ้โห
เฮ้ยแล้วสามส่งเต็มเลยเหรอ
ไม่ไม่แกพี่พี่แบ็คยิงไม่โดนเลยพี่แบ็คปืนลากช้าเกิน
ใช่พี่เล่นของไอ้มอสิบเอง
พี่ค่ะเปลี่ยนปืน
เหมือนเหมือนเท่าเท่ากับหนูเลย คือถ้ายิงก็มันก็โดนอ่ะ คือถ้าโดดยิงอ่ะมันก็โดน แต่ถ้ามันไม่โดนก็โดนกำแพงแตกอ่ะเหมือนหนูเลย
ระเบิดซูด
บึ้ม
เนี่ยแท่นอยู่ประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยอยู่ประมาณอย่างเงี้ยไม่โดนระเบิด
พี่ตังเอาเอาเฮ้ยไม่แก้ไอ้นี่
ซีไฟเราที่นี้
บนบนมีบนมี
มุมนี้เขาจะตายไหมเนี่ย
บนมี
สีไฟหนูติดไว้แล้วนะ
โอเคโอเคตายตาย
แฟดไม่เอานะ
พี่แบ๊กแทนไหวไหม
โอ้โหท่านเอลง
สามสามแยกจะทะลุป่ะ
แค่ดู
เอา
เอ้า
อยู่ใต้ด้านพี่ไปเอา
ยังโดนอีกเหรอ
โอเค
พี่เล่นอาร์คละ
แทนแทนเจ็บ
โอ้ห้องเอ
แทนแทนหน่อย
หยกรีบเดินเลย วางเอหรือเปล่า
ไม่ต้องไปวัดไม่ต้องวัด
กันตัวกันตัว
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
รีบเดินเลยเอ
สับเลยค่ะหลุมแล้ว
สวย ตัวท้ายล่าสุดเอล่าสุดเอ
เสียงโคตรหลุดเลย
Bomb has been planted.
บี
บีบีบี
เอาไอหยกเล่นคิดแต่เมื่อไหร่วะ
มันเปลี่ยนเรื่อยอ่ะเย็ดลูก
เอ้ยพี่จุ๋มมามาซ้ายไข่หน่อยเร็ว
ไอ้
ไปไข่ไปไข่มามา
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตืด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 
Bomb defused.
User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
มันแรก
Mission success.
ชอบอ่ะชอบอ่ะ
All right.
กูกูกู
Out.
ยังปุ๊บดึกได้มาซ้ายไข่ก่อน
ระเบิดท่าน
ระวังระเบิดศูนย์นะฮะ มาแล้วระเบิดศูนย์อ้าว
แพ้แพ้แพ้ปืนอยู่นู่นพี่แบงค์ระเบิด
เอ้ยท่านลงอ่ะ
ไม่โลหรอกคงอ่ะ
ใช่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 
โดนโดนโดนระเบิดโดนระเบิดโดนอยู่มีบนอ่ะ
โอ้สโม
แดกแฟด
แค่อ้อมบ้านนะ
อัมบารูน
โอ้ยแฟด
เอ้ยไม่ทัน หมดเลยแยกคู่
อุ้ยแม่
มีมีตัวมีตัวอย่าเพิ่งเพิ่ง
มันมีตัว
เอ้ย
ตัวนะ
มีนะ
นั่นนะ
เจ็บหนักแล้ว
ไหวใช่ไหมอ่ะ
กดสีไฟได้ปะ
พี่แม่เหลือเท่าไหร่อ่ะ
รอรอมันเข้ามาเลย
ที่เหลือระดับสอง
อ๋อโอเค
เหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
คิดว่าคิดว่าตัวกดไม่อยู่
สามแยก
ยาว
สามแยกสามแยกสามแยก
โอ้ว้าเรามากันเป็นทีม
เมื่อกี้เขาได้เด้ง
จบตายอะ
ไอดีไลน์พี่นอนนะครับเฮ้ย
ไอแพ้อีกแล้วอีก
อะไร
ลี่ลี่
ฮะ
รอระเบิดสูตรหมดรอพอระเบิดสูตรตรงนี้หมดวะดักตรงนี้
แปด
ดักตรงเนี้ยแล้วรอ
เอลงไว
คือมันจะเห็นซ้ายไงเห็นซ้ายเพื่อนเพื่อนอยู่ซ้ายใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเพื่อนอยู่ซ้ายมือเนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ย
โอเค
ถ้าเขายิงอยู่อ่ะเออลี่ก็หันมายิงหันมายิงอย่างนี้เลย
ไกลนู่น
บนเข้าบอกนะ บนเข้าบอก
เออเนี่ยเนี่ยดูเพื่อนอย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อนยิงอยู่นั่นน่ะเห็นนะอ่า
ยังยัง
นั่นแหละเพื่อนยิงอยู่
อ้าวโดน
โผล่โผล่ไปตัดเกมอ่ะเห็นนะเห็นเพื่อนยิงอยู่ว่าโผล่ไปเลยโผล่ไปตัดโผล่ยิงขวาเลยโผล่ยิงขวาอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ใช่อย่างเงี้ยแหละเออแบบเนี้ยแบบโผล่ไปตัดอ่ะมันคือมันจะไม่ทันตั้งตัวไง
เจ็บกันแล้ว
เอไกล
โอ้ยเฮียเจ็บชิบหายเลยเหลือห้า
เหลือสิบเอ็ดเนี่ยเหลือสิบเอ็ด
โอเคอะลี่เล่นได้ป่ะแบบเนี้ย
ได้ได้ได้โอ้
เออเนี่ยแบบนี้แหละ
เมื่อกี้เจอแฟลชเต็มๆเลยโอ้
อืม
คงเอคงเอคงเอ
คือถ้าโผล่ไปเมื่อกี้มันไม่มันไม่รู้ตัวไงเห็นนะยิงได้หมดเลยอ่า
ได้ได้
ไปดูสามแยกให้
โอเค
เอาเลยเย่เฮ่
โอ้ยปิยาบี
โอเคเนี่ยเอาแบบเนี้ย
เฮียบี
โอเคโอ้เดี๋ยวรอระเบิดสูตรหมดแล้วเขาค่อยมา
อ่ารอระเบิดสูตรค่อยมายืนตรงนั้นนะเพราะว่าไม่งั้นโดนระเบิดสูตรตาย
ใหม่พี่อยู่ได้ละพี่อยู่สายรัด
ตรงนั้นโดนระเบิดสูตรตายระวัง
สาย
อืมรอให้มันหมดก่อน
คุยใครวะ
ปืนพี่เนี่ย
User joined your channel.
อยู่อยู่นี้ก็ตายนะ
โอ้โหตายห่า
พี่แม็กมันตายยังไง
ถ้ายาว
เอลง
ตายใช่ปะล่ะ
เอเตรียมลง
ระเบิดโดนแล้วนะ
อยู่ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยเข้าบัก
คิดว่าจะหมดยัง
กะเอาเลย
หมดแล้วมั้ง
เหมือนมันจะเข้าบนด้วยนะ
ใช่เข้ามาแล้วบนบนบน
สามแยก
อ่ะเนี่ย
สามแยกสามแยก
รอรอ
อันนี้เจ็บหนัก
ดูเพื่อนดูดูกระสุนปืนเพื่อน
เจ็บหนักว่ะหกเอง
เนี่ยเพื่อนยิงอะเอาไปตัดเอาไปตัดดิเอาไปตัด
หยกนี้ตาย
หลังเข้านี่ละพอไปตัดอ่าพอไปตัดอย่างนี้แหละ
โอ้แม่
โหเหลือหก
เหลือหกไอ้เยอะกู
คือเห็นกระสุนเห็นกระสุนเพื่อนแล้วอ่ะเพื่อนแล้วอ่ะ
ภูมิเยอะมากเลย
เย่เฮ่
Blue team win.
รี่แบบว่า